เกือบครบทีม ตกลงแล้วกับพี่เพียวันนี้น่ะ
5 โมงไหนไปทำแล้ว
มาแล้วก็ไม่ลงสระนะ มาแล้วก็มาลงบ่ลงสระทำเป็นนอน นั่นแหละ เดี๋ยวไปลงสระก่อน นั่งดูสามีทำไมคอหลายชั้นจริง
Må du ta bilde av hele greia så de kan skrytebilder på seng herifra.
ฮะคุช บอกแล้วว่าไม่ต้องใช้ห่วงยางไอ้ที่พุงในท้องน่ะห่วงยางดีๆนี่เอง ไม่ได้ลูก ว้าวว้าวอ่ะ ก่อน เข้าแถวเข้าแถวจะไปฉลองวันเกิดฉลองวันเกิดเต็ม53ของแฟนน้องสาวพ่อใหญ่ก็ตามมา53ใครสวยสุดยกมือขึ้น <laughs> เขาจะให้เข้าไหมเซรีนนี่ ฮะ พอคนไหมเนี่ยพอคนไหมยะเอเนดี้สม โชเฟอร์นั่นแหละ เก็บตังค์เก็บตังค์ เป็นไงคะ สองแถวสองแถว คูสกาวี คูสกาวี
Hard Rock Café.
โอ้ไปฮาร์ดร็อกกาแฟไปไหนลูก ฮะไปไหนฮาร์ดร็อกกาแฟ ฮะ ฮะ กลัวโทรศัพท์ตกไง ฮาร์ดร็อกกาแฟ เขาจะให้เข้าไหมเขาจะไม่ให้ตัวเองนั่นแหละเข้า
Det er jo en som har vært ung litt for lenge.
เขาสิจ่ายราคารถ
ไว้จ่ายขากลับแล้วกันไว้จ่ายค่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วกัน เมียทราฟิก
เขาสิให้เราเท่าใดวะ
Ja.
บ่ยัง ให้เราเท่าใด
อุ้ยอย่ามาโดน
Jeg vet ikke hvor de bilene skal hen.
อ่ะ อ่ะ ฟีฟ่าคูสกะคูรีวินสดามัสเตอร์ทราฟิก มัสเตอร์บิน
ฝรั่งมาเมืองไทย กี่ครั้งกี่ครั้งก็แปลกใจว่าเมืองไทยทำไมสายไฟระโยงระยางแบบนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์เยอะมาก รถยนต์เยอะมาก แต่เขาก็อยู่กันได้เนาะแกบอก ก็เออเนาะก็ใช่เนาะคือแบบ ด้วยความที่ Amazing ของเมืองไทยอะเนาะ <laughs> นั่งคุยกันว่าเออรถก็เยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะ สายไฟก็เยอะนะ
อื
หลังจากที่เราลงจากรถสองแถวที่เราใช้เป็นประจำ เราก็เข้าทางด้านหน้า เดอะร็อก ไม่ใช่สิ ฮาร์ดร็อก โฮเทลคือโรงแรมฮาร์ดร็อกเพราะว่าเราจะเดินทะลุไปตรงฮาร์ดร็อกกาแฟ แล้วทางผ่านเขานะโอ้โห หรูหราหมาเห่ามากที่จับก็จะเป็นกีตาร์แล้วของที่โชว์ข้างในก็จะประมาณแบบ พวก ศิลปินที่ร็อกทั้งหลายก็จะแบบ ใครนะฉายเอลวิส เพรสลีย์อะไรประมาณนี้ไอ้นี้คือมารีวิวโรงแรมเขาหรือเปล่าไม่นะแต่ว่า นกเอี้ยงกับครอบครัวตอนที่ฉายยังเล็กๆ4 ปีที่แล้วก็เคยมาพักที่โรงแรมนี้แล้วราคาเขามีตั้งแต่ 1,500 2,000 3,000 4,000 5,000 นกเอี้ยงก็อยู่ที่แบบเมื่อก่อนที่ยังไม่มีคอนโดไม่ใช่คอนโดตากปลานะแต่เป็นคอนโดที่แบบเอาไว้อยู่ตอนนี้ซื้อคอนโดแล้วก็เลยไม่ได้มานอนที่โรงแรมก็จะนอนที่คอนโดแต่เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ซื้อคอนโดเราก็มานอนแถวโรงแรมแถวนี้แหละฮาร์ดร็อกกาแฟนี่แหละโรงแรมฮาร์ดร็อกเขาดีนะเตียงเขาแบบโอ้โหนุ่มสุดๆเนาะฉายเนาะ ฉายอาจจะจำไม่ได้เพราะฉายยังเล็กอยู่4 ปีที่แล้วอะ แล้วโรงแรมเขาคืออาหารเช้าเขาก็หลากหลายแต่เสียอย่างเดียวคือแบบ ประมาณว่าแบบ ทั้งแบบหลายคนหลายชาติหลายประเทศแตกต่างภาษากันพอแบบมาอยู่รวมกันในห้องอาหารที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากพอเวลาแบบเจอกันคุยกันอะไรเงี้ยก็จะเสียงดังในห้องอาหารขนาดที่แบบนกยังลงมากับลูกที่แบบสายแล้วนะแต่ถ้าคนที่ลงมาตอนเช้าๆอ่ะยิ่งจะเสียงดังกว่านี้แต่ว่าข้ออย่างอื่นเขาก็ดีหมดแต่กับข้าวเขาก็อร่อยกาแฟเขาก็อร่อยเค้กเขาก็อร่อยพอออกมาทางด้านนอกโรงแรมนะคะที่จะติดชายหาดนั้นน่ะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นสระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำที่มีกาดอยู่ตลอดเวลาที่เปิดสระนะคะไม่ว่าเขาจะเปิดตั้งแต่เช้าจนดึกเขาก็จะมีกาดที่แบบคอยดูแลแล้วก็เป่านกหวีดแล้วก็คอยดูแลถ้าเกิดเรามีลูกเล็กเด็กแดงคือแบบเชื่อใจได้ว่าลูกเราอ่ะไม่ตกน้ำแน่นอนไม่ตกสระแน่นอนเพราะว่าเขามีกาดคอยดูนั่งอยู่เกือบทุกมุมเลยของสระแล้วสระเขาก็มีหลายสระมีสระแบบคล้ายๆแบบจำลองหาดทรายแต่เป็นปูนนะเป็นหาดจำลองหาดทรายนั่นแหละแล้วก็มีสระแบบที่เป็นแบบที่นั่งแบบเป็นปูนหยาบๆแล้วก็เป็นหาดทรายด้วยก็มีแล้วก็เป็นซุ้ม เป็นบังกะโลก็มีแล้วที่แน่ๆคือไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคืออาจจะวันเย็นวันศุกร์หรือเย็นวันเสาร์ ของ ไม่แน่ใจว่าทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนก็จะมีปาร์ตี้โฟม โอ้โห วัยรุ่นนี้แบบ เยอะมาก เขาจะเป่าโฟมออกมาต้องซื้อบัตรนะคะ แต่ถ้าคนที่ลูกค้าที่เป็นแขกที่พักอยู่ในโรงแรมอยู่แล้ว ก็จะมีตัวส่วนลดพิเศษ หรือไม่ก็ลงมาแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มได้ในราคาพิเศษ แต่ถ้าเป็นคนนอกที่มาก็จะแบบ มีตั๋วมีต้องซื้อตั๋วเข้ามา แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่โอ้โหวัยรุ่นนี้แบบสุดยอดอะปาร์ตี้โฟมอะ ไม่รู้มาจากไหนทั่วสารทิศสุกดิบเลย แล้วก็มีเปิดเพลงเสียงดังมาก แต่ว่า เรานั่งอยู่ในห้องนะ ห้องเขาเก็บเสียงดีมากเลยนะ ดูดูดูสระว่ายน้ำเขาก็แบบน่าเล่นน่ะ มีหลายสระด้วยแหละ
ได้
แล้วเราก็ต้อง
เนี่ยมา
อันนี้คือไม่ได้รีวิวนะแต่เคยมาพักก็จะอยากแบบ
โรงแรมนี้ก็ได้เล็ก ไม่ต้องไปถึงนั้นหรอกตัวเองอะ
แอบเล่าให้ฟังว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดินไปต่อหน้าหาดก็คือก็จะเป็นกาแฟละ
มาตรงโรงแรมนี้ก็ได้ มาแล้ว
พอเข้าไปในกาแฟวันนี้เรามากันเยอะอยู่
เราไม่ได้จองโต๊ะมา เราลืมนี่
ก็คือมาฉลองวันเกิดพี่เพีย
ไปกี่คนนะทั้งหมด 10 กว่าคนนะเนาะ
กับน้องเขย น้องเขยเต็ม
1 2 3 4 5 6 7 8
53 ขวบ พี่เพียเต็ม 19 ขวบ
9 10 11 12 13 14 14 stykker 14 คน
ถามใครคุยกับใคร
ฮะ คุยกับ <laughs> 14 คนทั้งหมดไปเข้าไป
คนนี้งอแง
เป็นไรลูก
เขาบอกว่าเขาใส่เสื้อผ้าไม่สวยเขาจะกลับไป
เดี๋ยวป้าพาไปซื้อใหม่
คนหัวกับไอเดียดีเลยบอกเลย
Du är fin, du är kämpefin.
แล้วบอกคนอื่นเขาก็ใส่เทชุดมาไม่เป็นไรนะเธอ สวย เดี๋ยวไปเยี่ยมพาไปซื้อเสื้อผ้า
สวย นะสวยสวย
สวย
อยู่ เอ้ย veldig fin.
มีเด็กงอแงแล้วหนึ่งเซรีนลูกของเล็ก พอเวลาตอนครั้งแรกเลยที่เราเปิดประตูเข้ามาน่ะในโรงแรมฮาร์ดร็อกอะแล้วเขาเห็นโรงแรมหรูหราแล้วเขาก็บ่นกับแม่เขาไอเราก็ไม่ได้สนใจมัวแต่ถ่ายวิดีโอเขาบอกแม่เนี่ยฉันน่ะไม่สวยเลยกระโปรงฉันก็ไม่สวยรองเท้าฉันก็ไม่สวยอะไรฉันก็ไม่สวยเลยฉันไม่เหมาะกับที่นี่เลยอันนี้เด็ก5 ขวบพูดนะเขาบอกเขาต้องกลับไปเปลี่ยนกระโปรงกลับไปเปลี่ยนรองเท้าไอเราก็บอกไม่เป็นไรลูกหนูสวยสวยที่สุด คนนี้ผู้จัดการออกมาต้อนรับเราเลย เขาไม่ได้มาแค่ต้อนรับเรานะ เขาก็ต้อนรับทุกคนนั่นแหละที่เข้าร้านฮาร์ดร็อกกาแฟ
ดูดูดูให้เรามานั่งดู ให้เรามานั่งเขานั่งกันหมดแล้วอ่ะ เขานั่งกันหมดแล้วอ่ะเราจะได้จ่ายเหรอไอ้อาสม เอ้ามันเหลือที่สุดท้ายเราจะได้นั่งเยอะเดซิสเตอร์
Det er du som skal sitte på ene av bordet.
เขาบอกปุกกี้ปุกกี้คือพนักงานที่จะดูแลเรานะจ๊ะโต๊ะนี้ Hon som ska ta vara på oss i hela kväll.
Five Refinery Burger, well done. Right? Refinery Burger.
สี่ Five, okay. Chicken Massey and half rib ของคุณผู้หญิงนะคะ Half rib and for mom too.
Coke Zero and Sprite ครับนี่ของใครนะ
Coke Zero คนนี้ค่ะ แล้วก็
อันนี้โค้กใครพี่
Chicken Caesar salad นะคะ Baby back rib ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ของน้องเป็น chicken tender ได้เลยค่ะ
โค้กพี่ปะ
โอ้กินได้อยู่อย่างเดียว กินเป็นอยู่อย่างเดียวคือโค้ก <laughs> แล้วจะหัดกินเหล้ากับเขาอยู่นะ <laughs>
ได้เลย
โอ้เซรีน่ากินมาก Ser kjempegodt.
Ser veldig godt ut, det der.
Ser veldig godt ut. Alle syns det er veldig godt. Ser veldig godt.
Ja, du kan gå på internett her òg.
อืม อืม กินลูกกิน อืมโอ้ว้าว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 อันนี้ของคุณย่า แต่ bestemor sin
Ok,
โอ้ Etterpå du kan smake min.
Kommentere
<laughs> อันเดรียสรอให้คุณย่ากินก่อนลูก ชิมลูกชิม เดี๋ยวของแม่สั่งชุดใหญ่มา
อันนี้สลัดโคกสลัดอาวุ
Bestill min stor. อืม
Det er bare
Det her.
Ja, jeg så ikke det der.
Hæ? Altså er det spare rib, spare rib. Det er beste her. Jeg har bestilt større dobbel. Du kan dele med meg på den.
Nei, jeg har burger, ja.
<laughs>
Jeg er ikke så sulten heller, det er jo.
ฮะ อันนี้ของเราเราสั่งใหญ่สุด โอ้ โอ้โอ้แต่ว่า svært
คือไม่กินแค่นี้ในกวนได้เต็มที่เลย
โอ้ โอ้โห โอ้โห
สองฝ่ามือ
det var svært โอ้ To hånd โอ้จะได้สองฝ่ามือ
โอ้โห
สองฝ่ามือ โอ้โห สมกับนั่งหัวโต๊ะจริงเลย
นั่งดีๆ
ไหนอย่ามาแย่งของแม่ Ikke ta min, ikke ta min.
เดี๋ยวนี้สุดนะ Dinner spare ribs นั่นแหละนี่นี่
นี่ได้แล้วเว้ย ได้ลูกเพิ่มอีกแล้ว ไปไหนก็มีแต่คนอยากเป็นลูกเสียได้นะคมแม่ว้าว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 พี่ขิงสั่งอะไรลูก พี่ขิงสั่งอะไรอะเต้าหู้เพชรตราฮัมเบสติน Macaroni chicken and cheese อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 มาเบสติน ฮะฮะ โอ้ นะยะบาเรสเตอร์ โอ้ น่ากินไหมพี่เพีย ฮะน่ากินไหม ฮะ
Jeg begynte å lure på om det
นี่อะไรซีซ่าสลัดเหรอ
Chicken
Caesar chicken
Which place you from here?
อร่อยไหม
คิดถึงพริกจะไปพริกโรย
ส่วนมากเด็กๆก็จะสั่งแฮมเบอร์เกอร์กัน อย่างพี่ฟ้าก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์ คุณปู่ก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์ คุณย่าก็สั่ง spare rib ซี่โครงหมูอบ ส่วนของน้องเอี้ยงก็สั่งซี่โครงหมูอบ แต่ว่าสองหนุ่มฉายกับหมูหัน เขาลืมทำให้ เขารับออเดอร์แล้วเขาบอกตกออเดอร์ไป2เมนู เขาก็พนักงานน้องปุ๊กกี้เนี่ยก็มาขอโทษขอโพยใหญ่เลย คงไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สองหนุ่มก็ไม่รู้เรื่องก็นั่งรอไปสิ ก็ประมาณอยู่ประมาณเกือบ20นาทีอ่ะที่นั่งรออาหารเขาก็หันมาถามแม่อยู่นะ แม่ ทำไมไม่ได้กับข้าวสักทีเราก็แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลูก แต่ที่ไหนได้คือพนักงานเขาตกออเดอร์ไป2เมนูนั่นแหละสองหนุ่ม แต่พนักงานที่นี่นะ
มาแล้ว
เขา เก่งภาษาอังกฤษกันทุกคนเลยนะ คือแบบ นกเอี้ยงมาทุกปีจะต้องมากินฮาร์ดร็อกคาเฟ่ตรงเนี้ย
ว้าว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 
แล้วพนักงานก็หน้าเดิมๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเก่งภาษาอังกฤษมากๆกันทุกคนด้วยนะ คือแบบอีเราเมียฝรั่งนี่แบบยัง snake pit pit อยู่นะ ยังงูงูปลาปลาอยู่ แต่ของเขานี่คือแบบ เก่งจ้ะ คือแบบเก่งในอาชีพของเขาอะนะ เขาก็คุยในอาชีพของเขาได้อะ
Whose birthday today?
เอ๊ะ
One here and one there. Right on. What's your name, sir? What's your name? Peter. Peter and E R.
Yeah, PR.
So Peter and Peter has a birthday today, so you guys please sing the birthday song with us. All right, you guys ready? One, two,
Two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo, woo. Day to You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wish you guys have a very happy birthday. All the best from us. Please blow it up.
Yep. ขอบคุณค่ะ Tada. Gi bursdagsgave fra oss. Nei, gi det sånn. Vær så
Happy birthday นะคะ
Vær så god. Vær så god fra oss.
Vi ordner det dame nå.
Ja, ordna en dame til deg. Ja, blås, for du ønsker deg å ha fin og lykke og bra. Ja.
Jeg venter litt.
Ja. Og se på pakken først. <laughs> Vi ordner den. <laughs> เดี๋ยวพี่เพียรอก่อนนะลูก นี่ดาแม่ทินดา Oh, sorry.
Det var en dame. Jeg hørtes veldig lik. Hurra! Altfor snill, altså.
ส่งเค้กไป
อีที่เราเดินออกมานะไม่ใช่อะไรนะแบบออกมาเดินชายหาดกันดีกว่าบอกงี้แต่ว่าเราออกมา แบ่งกันจ่ายบิลค่ะเพราะว่า นกเองจ่ายคนเดียวก็ไม่ไหวเพราะมัน 11,200 บาท ที่ค่ากับข้าวก็ตกประมาณ 9,000 ก็โอเคอยู่คนละไม่ถึงพัน แต่แบบก็จะมีเบียร์มีอะไรกับข้าวเขาก็ 300 400 มีแพงสุดก็จะเป็นของนกเอี้ยงที่ spare ribs ที่หมูอบ เพราะว่าเขา double ใหญ่ double ก็ประมาณ 700 กว่าบาท แต่ที่แบบเราเสียที่แบบอันร้านอื่นอาจจะไม่มีนะคะ ก็คือค่า service ค่าบริการเขาหัก คิด 10% 10% ในราคาอาหารก็900 กว่าบาทแล้วก็ค่าภาษีของเขาก็
ฝรั่งมาเดินหาด นะ
7% อันนี้ปกติเลยธรรมดา ภาษี 7% ก็ 700 กว่าบาท
ทีมนอร์เวย์ทีมนอร์เวย์
ทั้งหมดเลยก็คือ
พาคุณปู่คุณย่ามาเดิน
11,200 บาท ก็คือแบบกระเป๋าฉีกเลยแหละวันนี้น่ะ
ชายหาด
<laughs> แต่ว่านานๆเรา
เดี๋ยวจะมารายงานตัวนะว่าใครเป็นใคร
ใช้เงินทีเนาะแล้วก็ไปกันหลายคนก็ฉลองวันเกิดด้วยเราก็โอเคกับข้าวก็สไตล์ฝรั่งอะค่ะ ก็แบบก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรสไตล์ฝรั่งก็ไม่ใช่แบบว่าเราคนไทยอะเนาะ
ไม่รู้โผล่มาได้ไงเนี่ยคน
เราก็ไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่
แคสเนี่ยไม่รู้โผล่มาได้ไงตรงนี้
ก็แบบก็โอเคอะ
โอ้โหคิดถึงเราแย่
มานานๆมาทีปีละครั้งได้แต่ถ้าแบบให้มาบ่อยๆนี่ค
คิดดูอยู่นอร์เวย์มันก็ตามเรานะ แล้วอยู่นี่มันก็ตามเรามาอีกนะ
ือแบบทั้ง ไม่ใช่ราคาอาหารนะ แต่แบบรสชาติอะ
เราไม่เขา แต่เขาตามเรามารู้สึกว่าจะคิดถึงเรามากเลยนะ
ก็คือเราก็คงไม่แล้วอะเพราะว่าเราเป็นคนอีสานน่ะ เราไปกิน
รู้สึกว่าจะคิดถึงเรามากเลยนะสองแม่ลูกเนี่ยลมพัดทีปิว ไม่เห็น ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เมื่อกี้จ่ายตังค์ตรงฮาร์ดล็อกพอเขาถามบอกจะจ่ายยังไงครับเงินสดหรือสแกนบอกเงินสดพอไปล้วงดูเงินสด <laughs> มันเกือบ12,000นะเนาะใครจะไปถือเงินสดเยอะขนาดนั้นน่ะ ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปกินตำกล้วยนะมาพัทยาต้องไปกินตำกล้วย มาเซ็นทรัลมารับแอร์ นั้นพี่พีอันนี้พี่ฟ้า <laughs> คุณปู่ได้ยาได้อาคารอับท้าแหละไหมฮัน โอ้คนเยอะเดี๋ยวมัสเซฟอล เดี๋ยวมาเลยโกอุ พี่เด่นเดี๋ยวพี่เด่นไปไอสายเทพประสิทธิ์ได้ไหมพี่เด่นไปส่งพวกหนูที่ตลาดเทพประสิทธิ์แล้วค่อยไปส่งฝรั่งที่ดุสิต โอเคนะ จ้าอย่าลืมจอดให้นะค่ะ เอาไป อย่าคัดชิดแล้วแม่ดา
ขามาขาไปทำไมมัน
ฮะทำไมมัน
มีเยอะกว่า
ฮะ เอาเพิ่มแค่พี่เพียมาคนเดียวเองนะ ฮะ
กินอิ่มแล้วไง
Hun synes det er mer folk. Nu, der vi kom var ikke så mange. Hva er det, man? Det er sammen. ฮะ เซรีนป้ามันสวยไม่ต้องมานั่งใกล้ด้วยนะ โอ้ ทำอะไรคนเยอะอะ แต่มาเสียคนแต่มาเสียคนที่ตลาดแถวนี้ก็มีทำไมไม่เดิน เออพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเดินอุ้ยไม่ไม่ไม่เราต่อได้ นะ
มันมี night market ที่อยู่ในโซนพัทยาเลยแต่ก่อน ตอนนี้ยังมีไหมพี่
มี มีมี มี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 
จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรชื่อร้านอะไร
อย่าล่วงนะมึง อย่าล่วงนะมึง โอ้ เล็กเคยมา Walking Street ไหม
ถ้าว่ากินสิอะไรกัน
อ๋อ อ่าพี่เพียเคยมายัง โอ้ไม่ได้ อ่า
อันนั้นละน่าดู
เดี๋ยวจะพามาอยู่โอ้ยเข้าไปแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจนะเล็กเนาะ อ่า แตงจะเข้าไปกรุงเทพทำไมอ่ะ
อะไรอะ
ไม่พูดถึงว่าเพียจะเข้ากรุงเทพไปทำไม
โอ้เดี๋ยวนี้คนก็เยอะ
โอ้คนเยอะ
Hæ? Ja.
เดี๋ยวอ๋อเขาจะไปดูฟุตบอล
Bodø-Glimt spiller i dag.
มีหน้าอุ้งจันพลถามว่า จะไปนานไหม
โอ้ Masse folk in Walking Street. โอ้ย trafikk. Jeg sa man da.
คนทำไมมาเยอะตรงนี้กันจังอะ
อืมก็ Walking Street ไงเล็ก
Har dere vært og gått i Walking Street her?
หน่อย โอ้
Vi trenger ikke det.
อ่ะ โอ้ วันอาทิตย์ด้วย Söndag det blir masse folk.
Det er jo bare for å oppleve det. Jeg har jo opplevd det. Jeg og morfar har vært der en gang, men jeg har vært oppe og vært der.
ใช่ Walking Street
เอาไปนั่งคุยกันก็ไม่รู้เรื่องแค่ไม่รู้เรื่องมันเสียงดัง เก่งไปบัก โอเค นี่จ้าตายนะ โอเคเลย
เนี่ยไหน ไหนไม่รู้อันนี้ตลาดอะไร เนี่ย เดี๋ยวแม่พาไปบังกอกลูกบังกอกโอโซมาเซสกู อ่ะเจ้าของอุ้ยแถวนี้เนี่ยโอ้โหมาเซฟีน่ะ เยอะ แถวนี้เนี่ยแถวเลยวัดมาหน่อยนึงอ่ะพี่เบียร์สวยเนาะ แถวนี้เสื้อผ้าสวยเยอะอยู่ เนี่ยแถวนี้จะถูกอยู่ ซื้อกางเกงใน3 ตัว 100ก็ใส่ดี โอ้
ก่อนมาเราเองครั้งแรก20 กว่าปี
ยังใส่อยู่เหรอ
ยังใส่อยู่มันยังไม่
โอ้ตำรวจ เยอะ ในนักท่องเที่ยวเขาก็ยังลงมาตรงนี้เลยเห็นไหมน้องพี่ฟ้าเนาะเห็นไหมรู้เรื่องไหม เอาได้กี่คู่แล้วอ่ะ ไหน อันไหนที่แม่ลองเมื่อวานหรือเปล่า ฮะ ผู้หญิงก็ต้องคู่กับรองเท้านะคะ เนาะ ฮะ ได้ คิดดูว่าเดินตลาดนานขนาดไหนจนเขาเก็บปิดไฟไล่เราเลยอะ พอเก็บลงกึ่งกังกึ่งกังเลยเนี่ย เก็บลงแล้ว
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ